เบิ่งสะดุ้งใหม่เพิ่นเด้อค่ะ ได้ปลาดีดี <coughs> ได้หลายหมู่แล้วจ้า เพิ่นฮ้องสวดๆ อยู่พุ้น <laughs> พุ้นล่ะค่ะ สะดุ้งใหม่เพิ่นพุ้นล่ะค่ะ กระท่อมใหม่ สะดุ้งใหม่ ได้ปลา เฮาคือบ่ได้เนาะ บ่ได้ก็บ่ซีเรียสดอกจ้า <laughs> เฮ็ดไปจ้า พุ้นเพิ่นได้หลายๆ แล้วเพิ่นฮ้องอยู่พุ้น <laughs> ตักก็บ่ถืก พุ้นน่ะจ้า บาทละ 2-3 โลเพิ่นได้ พุ้นเทจากลงนี่ จ่มก็บ่หมานดอกค่ะ มาซุมื้อก็บ่หมาน พุ้นล่ะจ้า เพิ่นตักเอาอยู่ไกลๆ พุ้น <laughs> กระท่อมก็เป็นตาอยู่ ตาอยู่ค่ะ กระท่อมใหม่เพิ่น <laughs> ช่วงน้ำไหลหมดแล้ว สิมีน้ำไหลบ่ปีนี้ จ้า หมานบ่ หมานหลายหมู่ล่ะเนาะ <laughs> มันลองของใหม่บ่เนาะ แม่น สะดุ้งกะใหม่ กระท่อมกะใหม่ ซุมเก่าล่ะบ่ได้จักเทื่อ เอาฟ้าวตั้งฟ้าวยกอีก สิบ่ได้หลายหมู่อยู่ติช่วงนี้ ละค่ำไปนี่ แซวเพื่อน เพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนสาว อยู่คนละฝั่ง เพิ่นได้ปลา เพิ่นแซวกัน ฝนก็บ่ตกบ้า ลมซื่อๆ ทันได้พ้อฝนอยู่ ลูกหลานเพิ่นออกมาเล่นสะดุ้ง เด็กน้อย ถ้าเบิ่งเพิ่นยกอีกจ้า ถ้าลุ้นเพิ่นยกอีกเพิ่นสิได้บ่จ้า เพิ่นได้หลายหมู่ละมื้อนี้ หมู่หนึ่งก็ประมาณโล 2 โลนะจ้า อย่างต่ำ 3 โล โอ้ อย่างต่ำ 2 โล ประมาณ 2-3 โลนะคะ เอาลุ้นเพิ่นไปจ้า เฮาบ่มีเฮาก็บ่สน เพิ่นว่าบ่สนใจ เฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่แม่นเว้าใหญ่เด้อค่ะ เฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เฮาก็เฮ็ดไป มาคือเก่า บ่อยากไปถ่ายกระท่อมไกลๆ เพิ่นเนาะ เป็นตาอยู่ให้ เอาเต้นอีกแล้วนั่นแหม เบิ่ง ปานแมงเม่าแล้วจ้า ปาด ปาด ประมาณ 5 โลแล้วจ้า ผมไม่เพิ่นฮ้องอยู่พุ่นจ้า ปาด เห็นบาดปลาเด่นพอดีบัดนี้ ปาด จะได้คักแท้ เออ อยากไปตักซอยเด้ แต่ว่าข้ามไปยากโพด <laughs> เอาใจช่วย เอาใจช่วย กลางคืนมายกอีกเด้อ กลางคืนน่ะนะ ไม้ตักสั้นโพด โอ้ย อยากเอาแฮงจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตื่นเต้นนำเพิ่น เพิ่นได้ปลาหลายค่ะ ปาดโธ่ ตรงนี้ปานข้าวตอกแตกก็หันจากโลด <laughs> อุ้ย อยู่ไกลโพดเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายไกลให้เบิ่ง ก็สิซูมให้เบิ่งค่ะ โอ้ย เสียดายเนาะค่ะเนาะ บางหันแม่มันอยู่ไกลโพด ถ้าบาดซุ่มตักเก่งๆ คือว่าได้หันบาด <laughs> ไม้สั้นโพด งา เพิ่นคือได้คักแท้ค่ะ เบิ่งยายโฮม ยกให้ยายโฮมมันก็ได้ค่ะ เบิ่งนะจ้า ตักปลาก็บ่เป็น <laughs> บ่ได้กินดอกมื้อนี้ปลาน่ะ ตักบ่ได้ <laughs> มันไม่ได้น้อยเด้อจ้า นั่นหลายคักเด้นั่น <laughs> ได้บาทเดียวพอเลยล่ะค่ะ เอาบรรยากาศไปนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แดด ฝนก็บ่มีเลย กำลังประมาณ 5 โมงแล้วจ้า ตอนนี้ก็แดดก็แฮงคือเก่าอยู่ ฟ้าก็แปนแม่ลายเด้อจ้า มาตกพี้แหน่เด้อ น้องฝนเอ้ย น้องฝน มาตกบ้านยายโฮมแหน่เด้อ น้องฝนเอ้ย เบิ่งเพิ่นไปเอาไม้ยาวๆ มาตักแล้วจ้า โอ้ย อยากไปถ่ายไกลๆ ให้เบิ่งนะคะเนาะ เพราะมันบ่ได้ปลาแล้ว แต่มันเจ้โฮมบ่กล้าข้ามคลองไปค่ะ ย้านน้ำ เพราะน้ำมันลึกอยู่ คันอยู่ใกล้ๆ สิแล่นไปถ่ายให้เบิ่งซะดอกค่ะ มันหลายคักปานนี้ ไปเอาไม้ยาวมาตักแล้วจ้ะ เอาเบิ่งด่างนี่สิได้คือเพิ่นบ่จ้า อันนี้ก็บ่มี พุ้นน่ะ ถ้าเทจากๆ ลงค่ะ ถ้าเป็นหน้าน้ำมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าปลามันจะหลาย หน้าน้ำไหล แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันอยากน้อยอยู่ มันก็สิได้ ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เด้อค่ะ จ้ะ พุ้นน่ะจ้า เพิ่นไปตักซอยกันอยู่พุ้นค่ะ อย่าเพิ่งลายตาเด้อค่ะ <laughs> บ่ มื้อนี้บ่ได้เลย บ่แม่นมื้อนี้บ่ได้ดอก บ่ได้หลายมื้อแล้ว <laughs> มาพักผ่อน มาตากลมมาซื่อดอก <laughs> มันบ่ได้ <laughs> พวกเขาจะแซวกันว่าได้บ่ หรือบ่ได้ ตามชาวบ้านแล้วก็ถามกันแซวกัน อ้าว ลงอีก ให้เบิ่ง ถ่ายเบิ่งจักบาทนะ สิได้อีกบ่บาท ไปเพิ่นได้ อ้าว ชีวิตประมงนะคะเด้อ ชีวิตชาวประมงนะคะเด้อ บรรยากาศตอนแลงจ้า ชีวิตชาวประมง ชีวิตกะเทยประมงนะคะเด้อ <laughs> เบิ่งลุงลาวสิยกอีกจ้า ถ้าเรื่องรอเพิ่นสิยกอีกจ้า ว่าบาดนี้สิได้บ่จ้า กระท่อมก็เป็นตาอยู่เด้อจ้า ฝั่งนั้นนะ กระท่อมก็ดี <laughs> บรรยากาศก็น่านอนเว็นจ้า ยามมื้อแลงคือสิเป็นตานอนเย็นส่วยๆ ดีแท้ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากมาตากบรรยากาศ เบิ่งรีสอร์ทริมคลองนะคะ คล้ายๆ รีสอร์ทริมคลองนะคะ อันนี้กระท่อมริมคลองค่ะ ถ้าเบิ่งอีกจักบาดแล้วก็จั่งปิดคลิปเนาะค่ะเนาะ ว่าบาดนี้เพิ่นสิได้บ่ ขนาดนั้นเริ่มยกแล้วนะคะ นั่นนะคะ ถ้าเต้นอีกก็สิงึดอยู่ดอกค่ะ ว่าคือสิได้คักแท้ บ่มีจ้า บาดนี้เงียบ เงียบแล้วจ้า เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณมากมายนะจ้า เจ้โฮม ลำเพลิน OFFICIAL กะเทยริมคลองค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ กดฝาก กดไลค์ กดแชร์เจ้โฮมเลยค่ะ บ๊ายบาย